งานวันนี้นะครับที่ผมมาลงก็เป็นงานรำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับราชินีเพลงลูกทุ่งนะครับงานนี้จัดขึ้นมานะครับเป็น งานของวัดทับกระดานนะครับซึ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ได้เสียชีวิตลงนะครับแล้วก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับที่วัดทับกระดานแห่งนี้นะครับแล้วก็แฟนเพลงนะครับได้มาจัดงานรำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับณวัดทับกระดานแห่งนี้นะครับ สวัสดีนะครับผมกำนันหนุ่มนะครับจากอ่างทองนะครับ เป็นกำนันอยู่ตำบลหนองเพง อำเภอประโมกจังหวัดอ่างทองนะครับรับทั้งเครื่องเช่าและวงดนตรีนะครับก็เป็นทีมวงดนตรีมันนี่อ่างทองนะครับแล้วก็ทีมเครื่องเช่าก็จะเป็นทีม Money Team นะครับให้บริการเช่าเครื่องเสียงนะครับเครื่องดนตรีเวทีระบบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานเลี้ยงต่างๆนะครับงานเฟสนะครับก็ให้บริการทั้งหมดนะครับแล้วก็ทางวงดนตรีนะครับรับงานแสดงนะครับวงดนตรีในงานเลี้ยงต่างๆนะครับแล้วก็งานพิธีต่างๆนะครับรู้จักตู้ลำโพง VL ได้อย่างไรก็คือว่าบ้านผมตั้งแต่ยุคแรกๆเป็นวงดนตรีชื่อวงดนตรีรุ่งนภาอ่างทองนะครับก็สมัยตอนผมเด็กๆประมาณอายุ 15-16 นะครับรู้จักกับเฮียสั้นนะครับเจ้าของ VL Audio นะครับสมัยก่อนเฮียสั้นทำเครื่องเช่านะครับชื่อเครื่อง Violet นะครับก็ได้เจอกันตามงานพิธีต่างๆนะครับงานวัดนะครับ ก็ไปแอบดูเครื่องแกนะครับสมัยนั้นจะเป็นทีมระดับต้นๆของเมืองไทยนะครับที่แกได้รับ backup ของศิลปินนะครับผมก็ไปติดตามดูครับแล้วก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัวนะครับแล้วต่อมารู้ว่าแกได้สร้างลำโพงแบรนด์ VL นะครับผมก็ไปแอบฟังของรุ่นน้องนะครับที่รู้จักกันนะครับ ซึ่งซื้อมาก่อนนะครับแล้วก็เอามาลงงานนะครับงานวัดซึ่งตอนนั้นใช้แค่6ใบนะครับ6ใบ เป็นซีรีส์แรกนะครับ6ใบดอกเดียวนะครับ ผมก็ว่าลำโพงอะไรทำไมถึงดังจังแล้วก็มีย่านลำโพงที่แบบเราไม่เคยฟังนะครับนอกจากลำโพงที่มาจากเมืองนอกอย่างแบรนด์ดังๆของยุโรปนะครับที่จะมีเสียงที่จะออกมาในย่านที่เราไม่เคยฟังนะครับแล้วมาได้รับฟังของ VL Audio ก็ทำให้ประทับใจว่ามีย่านลำโพงที่ใกล้เคียงกับลำโพงของยุโรปนะครับหรือของฝรั่งนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของการที่มาเลือกใช้ลำโพง VL นะครับผมใช้ในซีรีส์แรกนะครับเป็นดอกเดียว 12 นิ้วนะครับแล้วก็มาตอนนี้ปัจจุบันใช้ซีรีส์ 2 นะครับเป็น 2 ดอกนะครับ ก็มันมี character ของตัวมันเองนะครับในตู้ลำโพงแต่ละรุ่นนะครับอย่างซีรีส์แรกนะครับก็จะเป็นเสียงที่มีความคมชัดโดดเด่น ย่านความใสของเสียงนะครับแล้วก็มาซีรีส์2เนี่ยที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่างานผมเองเป็นงานกลางแจ้งซะโดยมากนะครับแล้วก็เป็นงานสเกลใหญ่ๆนะครับก็เลยเลือกใช้ที่ลำโพงที่มีความหนาของเสียงเข้ามาผสมในการรองรับคอนเสิร์ตใหญ่ๆที่ซึ่งต้องใช้พลังของลำโพงแล้วก็ใช้พลังเสียงที่ควบคุมพื้นที่ในงานควบคุมเสียงในพื้นที่ที่ว่าคนมานั่งชมได้ครบถ้วนนะครับของย่านเสียงนะครับก็เลยเลือกลำโพงซีรีส์2ที่มีลำโพง mid low เข้ามานะครับ ก็ ผมลงงานรำลึกถึงราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นปีที่4นะครับก็ใช้ระบบของ VL ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทั้งบนเวทีก็เป็นมอนิเตอร์ก็เป็น VL นะครับเป็น715นะครับแล้วก็มี front fill ก็เป็น VEDA 2 ดอกเดียวนะครับที่ใช้อยู่ในระบบนะครับส่วน power เองก็เป็น 14,000 นะครับใช้ขับ low นะครับแล้วก็ 20,000 Q ใช้ขับ mid high นะครับ ก็ใช้มาประมาณ4ปีนะครับ4ปีเข้าปีที่5แล้วครับก็รู้สึกประทับใจในการทำงานของลำโพงนะครับตอบโจทย์ในการที่ไปลงคอนเสิร์ตหรือลงงานเลี้ยงต่างๆเรื่องการจัดการระบบนะครับบริษัท VL นะครับเข้ามา support โดยคุณบอลนะครับก็เข้ามาทำ alignment ให้นะครับส่วนเดินระบบต่างๆนะครับก็มามีการมาแนะนำว่าให้ใช้อะไรทำยังไงนะครับแล้วพอใช้แล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยมีปัญหานะครับไม่มีลำโพงสูญเสียนะครับประทับใจในเสียงคุณภาพเสียงด้วยนะครับแล้วก็ได้คำชมจากคนที่จ้างงานนะครับว่าเครื่องออกมาได้สมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของในวงการเสียงนะครับก็ฝากทีมงานของผมนะครับทีมงานมันนี่อ่างทองนะครับหรือ Money Team นะครับในเครื่องเช่านะครับหรือว่าวงดนตรีนะครับก็ใช้ระบบ VL ทั้งระบบนะครับลองมารับชมแล้วก็รับฟังกันได้นะครับติดต่อทาง Facebook นะครับหรือว่าเพจวงดนตรีมันนี่อ่างทองหรือว่า Money Team นะครับแล้วก็ตัวผมเองนะครับก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับในเฟซผมก็กำนันหนุ่มนะครับ